สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม ไปใส่บาตรผึ่งมากครับ มื้อนี้ได้กับข้าวมา จะไปฝากพี่ชายนะครับ แล้วก็เอามาให้พ่อกินน้ำแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ แล้วจะเอาไปให้พี่ชายนะครับ กักตัววันที่เก้านะครับวันนี้ นี่กับข้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาเขามันเอาไปเลย เออสวัสดีครับ
ฮะ อืม เอาไปแล้วก็เอาไปอีกตัว
เขาจ๋ามันก็เอา
อ่ะกินข้าว แกะกินโรเดอร์ถุงหนึ่งค่ะ
อืม
กับข้าวแล้วป้าด ยังนี่
นี่นี่หมู
โอ้มีครับปิ้งลิ้นหมู กับแจวกับเอาเอากินเอาไปส่งเขาก่อน พี่น้อง กักตัววันที่แปดนะครับผม ไปเฮาปุ๊บปั๊บไปใส่เมื่อนอ มันเป็นรัดตัดหญ้าคุณบ่พอ บ่ สิบ อีกห้าวันครับ อีกห้าวันก็ได้ออกมาแล้ว โอ้มือนี้คือแดดดีแท้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทุกเช้า อ่าแล้วตัด โอเคเลยบัดนี้ แปลนขนาดเลย แปลนเออเติร์ด แปลนเออเติร์ด ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องตอนนี้หกหมื่น subscribe แล้วเย้ คิดว่าสนุกว่า หกหมื่นแล้วพี่น้องหกหมื่นแล้ว ป้าดพี่น้องมันคือแดดดีแท้ แดดจ้าขนาดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันพระใหญ่นะครับวันที่แปดเดือนแปดวันนี้ขอให้เป็นวันดี วันดีที่สุดนะครับสิ้นดับได้มื้อนี้ครับ มื้อเกิดขึ้นเดือนเก่าแล้วพี่น้อง อากาศดีมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ ที่เขามาเบิ่งมาชมมาติดตามนะครับชีวิตประจำวันว่าทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ อีกสี่ห้ามื้ออายแล้วก็ออกแล้ว ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่ว่าหากบ่ท่านไว้วางใจเนาะ เพราะมันบ่ทันครบสิบสี่มื้อนะ เขาก็งามพี่น้อง ครับสอน ครับสอน กับข่าวมาหาย แกงไก่ใส่น้ำไม่ส้ม วันที่เก้าวันที่เก้า โอ้ ฮ้อนครับมื้อนี้ฮ้อนอากาศฮ้อน ร้อนมากๆเลยนะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์
เอาแต่แกงไก่ให้ไว้เขามีน่ะ
เขาไปเอามันแล้วแมันบ่
พี่พ่อเอามาให้
โอ้
พี่พ่อเอามาให้อยู่สวนยางตัดยางดอก
อืม
เอาแต่แกงน้ำมันสมนะ
แสดงว่าเขาได้แล้ว
เออนี่เลย กินแล้ว
อ้าว
ทอดแล้วเอาไข่ดาวมาให้น้ำ
อืม
ทอดไข่ดาวกินน้ำ
นี่แกงไก่ใส่น้ำส้ม
เออเออเออกินตอนเที่ยง
กักตัววันที่เก้านะครับ เดี๋ยวก็ครบสิบสี่วันแล้ว
อีกห้าวัน
อีกห้ามือบ่
อืม
ออกมือได้เหรอ
วันเสาร์ตอนเสาร์ก็ดี
โอ้เสาร์ตอนเสาร์วันเสาร์ตอนเสาร์ครบสิบสี่ตัว
ฮะ ครบสิบห้าแล้วเนาะเสาร์ตอนเสาร์
บ่
วันศุกร์ครบสิบสี่ ศุกร์
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
เสาร์ตอนเช้า จบสิ้นภารกิจ
มื้อนี้มีโครงการยังมื้อนี้
สี่วัน ตัดหญ้าเลยสามแถวแล้ว
โอ้
เหลือสองแถวน่ะเดี๋ยว จะหน่อย
สิบมันแตกได้กระเป๋าใบนี้น่ะ
มันใส่อะไรแล้วแหละมันเปื่อยมันแต่ทั้งใน
โอ้เปื่อยแล้วเนาะ
เขา
ทีมโลด เฮ้ย วันยังเอามาอยู่ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง แฟนเพลงครับ
ปลาหลายคนปลา
มืดมืดแล้วบ่อันหัวอาหาร
เหลือสองหมื่นละ
ฮะ ปลาหลายมันบ่
หลาย ปลาตะเพียนคือซับมือ
เออลงปล่อยบักหลายหนึ่งเนาะ โอ้หมากลำไย หน่วยหนึ่งตัวนี้ พี่น้องหมากลำไย ใส่ปุ๋ยหรอบ่นี่ <coughs> พี่น้องบ่ท่านเห็นอันวิวทางนี้จักเทื่อนะครับ ฮะ มื้อนี้สิไปแจกข้าวปุ้นเพิ่นอันของพี่รัตนาเล่าเหมา มื้อนี้สิไปแจกข้าวปุ้นนะครับช่วงใกล้ๆเที่ยงๆนะครับ ผู้ใดใส่กางเกงในยางเลาะ ยายลอยบ่ฮะ เอ้ย เฮ็ดหยัง ใส่กางเกงในยางเลาะอยู่หั่นล่ะ ฮะ คือบ่จูดเฮ้ยมันบ่ทันไหมแม่นบ่ฮะ
ย่าง แล้วมันแดด
แตนแตนออกหมดเลยบ่
แต่จูดไปแล้วตัวนั้นไหมมันแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วก็มาจูดทีละ
ชีวิตประจำวันยามเช้าครับผม โอ้ข้าวน้ำท่ามปลา อันนี้นะวานวานเอา ก็เลยบ่งามปานใดนะครับแต่ว่าทั้งเทิงงามอยู่ งามอยู่ แต่ว่าให้นั่นมันอันวานอันหลาโพดก็เลยมันบ่งามปานใด แต่ว่าทั้งผีก็โอเคนี่สิไทยอ่าสิไทยเป็นให้เดียวกันหมดเลยครับ ตกแรงมากเนี่ยครับ ไทยเป็นให้เดียวกันหมดเลย บรรยากาศดีมากเลยนะครับพี่น้อง เรียนเชิญมาเที่ยวนะครับโควิดซาใครจะมาก็มานะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง วันนี้แดด มื้อนี้อย่าลืมทำบุญเด้อพี่น้องมื้อนี้วันพระวันศีลดับ วันที่แปดเดือนแปด โอ้มักซิดา มักซิดามักซิดาเต็มต้นละ สาวหน้ามนเลี้ยงลูกก็บ่เป็นละ ยามคืนลูกอยากกินนม นอนนมเนี่ย ซิดาครับมักซิดาไร้เมล็ดนะครับ มักซิดานะครับ สองหน่วยนะครับสองหน่วย เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า โควิดซาถ้าเราถูกหวยเราก็จะทำเป็น ซุ้มนั่งนะครับซุ้มนั่งเราก็จะลอกคลองใหม่นะครับ ลอกคลองให้มันใหญ่กว่าเก่าแล้วเราก็จะเอาเรือมาลงนะครับเรือน้อยๆมาลงให้คนปั่นเรือเล่นนะครับ เราก็จะให้คนปั่นเรือเล่นเราก็จะ มีซุ้มนั่งกินอาหารแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวให้รอให้มันอ่า โควิดซาก่อนนะครับ ครับพี่น้องวิวบรรยากาศดีดี น้ำเริ่มลดแล้วครับเพราะว่าฝนไม่ตกแล้วปลาอยู่ในสระนี้ก็หลายหลายนะครับผม มาปล่อยใหม่หลายเติบเลยนะครับ เวลาเราเกลือมันจะแตกสวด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 อยู่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาเบิ่งมาชม ในช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้น่าจะหกหมื่น subscribe แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะเรายังฉลองไม่ได้เลยเพราะว่าเราติดโควิดอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ๋ย พูดครับพี่น้องอันอัน เข้ากับงามงามเถอะพี่น้อง เข้างามขนาดเลย อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับวันที่แปดเดือนแปดขอให้เป็นวันดีที่สุด นะครับผมวันนี้นะครับผม เอาฝากได้เด้อพี่น้อง สาวขายข้าวจีปล่อยมือนี่เด้อพี่น้องแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เข็มกมลชัยกับวัดศิวดลนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม สาวขายข้าวจีนะครับผมวันนี้แปด โมงเช้า เช้าแปดนาที เลขแปดเป็นเลขที่มงคลที่สุดนะครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง หักแพงกันรักษาสุขภาพเบิ่งแย่งเจ้าของพี่น้องเอ้ย อันนี้ขอกระสิไป อาบน้ำกินข้าวแล้วบาดนี้ ได้เวลาแล้ว โอ้แปลนดีแปลนดีพุ่น แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แปลนขนาดเลย อืม ไปตามมาเห็ดอันหมองนั่งเล่นเนาะพี่น้องพุ่น อากาศไหม ห้าแดกดาก อากาศดีขนาดเลย เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ พอกันคลิปหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้ๆเที่ยงๆจะไป ไลฟ์สดแจกขนมจีนนะครับวันนี้พี่รัตนาเหมานะครับ ขอบคุณครับขอให้ อยู่ดีมีแห้งนะครับผม พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผม